เรียนเลิศเลยนะ
เออใช่ไหม
เออ อันไหน ที่อยากอยู่ใช่หลักผู้ชายไหน
ทำไมทำไม
ตุยน่ารักมาก
อุ้ย
คือมันแบบ
ดีนะ
ปลื้มจึ้งมาก
เอาปะล่ะจีบปะล่ะ
อะไรอ่ะ
จีบไหม
จะดีเหรอ
เดียวเลย
บ้า
เนี่ยแกฉันเล็งมานานแล้วอะ แบบตรงสเปคมากหุ่นหมีลำบึก
อุ้ยแกชอบเขาเหรอ
ชอบแบบเล็งอะ
ฉันเชียร์เดี๋ยวฉันช่วย
ฉันว่าเขาไม่ชอบฉันนะแก
ไม่ต้องกลัวเขาชอบแกอยู่แล้ว
ก็ได้ก็ได้
ดีมะ อุ้ยเขาอยู่ด้วยอ่ะ
แกฉันไม่กล้า
แกเอาของมาให้เขาแล้ว
ไม่หรอกแกเข้าไปเลยเขาอยู่
เข้าไปเลย
แกเราเอาของมาให้อ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เบบี้ทีอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ชอบไหมเราตั้งใจซื้อมาให้เลยนะ
เฮ้ยแพงไหมเนี่ย
ไม่แพงเราเต็มใจให้
นี่ขอบคุณนะน่ารักมากเลยครับ
ไอสองคนนี้ โยชิ อยู่ไหน ฮัลโหล รีบมาเร็วๆมีเรื่องด่วน บอกเลยว่าห้ามพลาด นี่เมื่อกี้ฉันอะเห็นพี่ตุ้ยอะ
ตุยตุย
กับขนุนอะ แบบคุยกันกักมาก
เกิดอะไรขึ้น
แบบ
หรือว่า
แบบมีประกายฟุ้งฟิ้งอะไรไม่รู้แบบสีชมพูรอบตัวเลย เอาไงอะ
ไม่ยอมนะ
เอาไงเนี่ย
ต้องจัดการ
เอาสิยังไงเนี่ย บอกมาเลยพร้อมมาก
มีแผนอะไรบ้างไหมดี
แกต้องไปเดินชนมัน แกต้องเป็นคนล้มนะแล้วแบบเอาที่สับออยที่สุดอะเจ็บที่สุด
ให้ฉันแอบล้มใช่ไหม
ใช่
ได้แกจะทำไงต่อล่ะ
ฉันก็จะถ่ายรูปใช่ไหมแล้วแบบไป fake news ในนั้น รับรองคนเกลียดมันแน่รวมถึงพี่ตุ้ยด้วย
ลงกลุ่ม ปึ้ง
พี่ตุ้ยจะไม่ชอบมันแน่นอนจะไม่ชอบแกแน่นอน
ใช่ เลิศ
เออ
ไปดิว
ไปเริ่ม เออนี่จะขึ้นข้างแล้วอ่ะ
ข้ามเลยเหรอใช่ไหมจริง เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เป็นไรหรือเปล่า เฮ้ยแกเราขอโทษได้ไหม
เสร็จฉันแน่
ฮัลโหลแม่หนูจะกลับบ้านแล้วนะ แต่ตอนนี้อยู่ที่ไหนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวหนูถ่ายคลิปให้ดูนะ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไหมเราขอโทษ ขอโทษนะ
อุ๊ย ไม่ คนนั้นแอบถ่ายอะไรอ่ะ เฮ้ยแกเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ๋อเดินชนเพื่อนเฉยๆอุบัติเหตุไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีอะไรเนาะโอเคงั้นเรากลับบ้านกันเถอะ
เอาเลยเอาเลยผิดโพสต์เลย
นี่ อ๋อจะเอาอะไรนะ
เออพิมพ์เลยจัดการเลย ต้องย่ำยีไม่ให้มันมีที่ยืนในสังคม กล้าจะเอาให้เลย
โอเคเพราะอะไรนะ เพราะยัง
เรียบร้อย
สึกอ่ะรอ รอเลยตุ้ยตุ้ยตุ้ยนี่เห็นข่าวนี้ยัง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โยชิ ล้มเพราะแบบขนุนผัก
เฮ้ยแล้วทำไมขนุนทำอย่างนั้นน่ะแล้วโยชิเป็นไรไหมเนี่ย
เจ็บสาหัสมากตอนนี้อยู่ที่ห้องแบบมาเรียนไม่ได้เลย
เฮ้ย
คือไม่ได้ป้าคือชนเราไม่ขอโทษเลยอะ
ทำ
นิสัยแย่มาก
จริงเหรอ
แกเห็นข่าวนี้หรือยังอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ข่าวที่โยชิอะลงว่าแกไปเดินชนเขาแล้วเขาเจ็บสาหัสเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยแก ไม่ใช่นะ
แล้วเนี่ยก็โพสต์ว่าแกไม่พูดขอโทษเขาด้วยอ่ะ
ฉันขอโทษเขาไปแล้วเขาฉันขอโทษเขาหลายรอบมากเมื่อวานอ่ะ
แสดงว่าโยชิอ่ะตั้งใจโพสต์เพื่อที่จะใส่ร้ายเธอนะ
อืมนั่นดิ
แล้วเราอ่ะก็มีหลักฐานแล้วเพราะเราถ่ายไว้เมื่อวานงั้นเธออ่ะต้องออกมาชี้แจงนะว่าเธอไม่ใช่ฝ่ายที่ผิด
อืมได้ได้ได้ ค่ะคลิปที่ทุกคนเห็นใน ออนไลน์นะคะมันไม่ใช่ความจริงนะคะทุกคนเพราะว่าความจริงนะคะคือมันเป็นแค่อุบัติเหตุค่ะแล้วเราก็ได้มีการขอโทษเขาไปแล้วและทางเรานะคะก็มีหลักฐานด้วยเดี๋ยวทางเรานะคะจะโพสต์หลักฐานเพื่อพิสูจน์ความจริงว่าเราไม่ใช่ผู้กระทำผิดจริงๆนะคะและดำเนินคดีตามกฎหมายที่ว่าการใส่ร้ายป้ายสีบุคคลอื่นโดยการใช้เทคโนโลยีโทษปรับไม่เกิน100,000 บาทและจำคุก5 ปีหรือทั้งจำทั้งปรับเลยค่ะ
ขนุนเป็นไงบ้างโอเคไหม
อืมก็โอเคแหละ
จริงเหรอเราขอโทษนะที่เราไม่เชื่อใจเธอ
ไม่เป็นไรเราเข้าใจ
จริงเหรอขอบคุณนะ พวกเราขอจบการแสดงบทบาทสมมุติเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ